ด้านพันตำรวจเอกประทีปเจริญกัลป์ผู้ตรวจราชการสำนักนายกซึ่งเป็นอดีตรองเลขาธิการสคบแล้วก็เป็นอดีตผู้อำนวยการกองคุ้มครองผู้บริโภคด้านธุรกิจขายตรงและตลาดแบบตรงครับยืนยันว่าตัวเองไม่ใช่เทวดาที่ถูกพาดพิงในข่าวนะครับแล้วก็ไม่เคยรับเงินด้วยส่วนตัวไม่สบายใจกับการถูกกล่าวหาว่ารับสินบนครับเพราะเป็นการดูถูกข้าราชการหลังจากนี้จะใช้ช่องทางทางกฎหมายดำเนินคดีแล้วก็สั่งตรวจสอบครับทั้งนี้เชื่อว่าตัวเองได้รับการแต่งตั้งเพราะความสามารถและตำแหน่งนี้ไม่มีใครช่วยโปรโมทได้เพราะต้องผ่านการคัดกรองจากบุคคลหลายคนครับส่วนเสียงชายในคลิปไม่รู้ว่าเจ้าของเสียงคือใครครับ
ยืนยันว่าพี่ไม่ใช่เทวดาแน่นอนนะครับนะฮะไม่ใช่เทวดาเลยเพราะว่าพี่เองเนี่ยออกมาจากสคบออกมาจากบทบาทหน้าที่ในการกำกับดูแลด้านธุรกิจขายตรงตลาดแบบตรงเนี่ยวันที่สิบเจ็ดวันที่สิบเจ็ดมิถุนาวันที่สิบเจ็ดมิถุนาวันที่สิบเจ็ดเมษายนหกสองแล้วแล้วก็พี่เองเป็นคนที่คนแรกและคนเดียวที่สั่งเสนอดำเนินการดำเนินการตรวจสอบ ดิ ไอคอน เมื่อปีหกหนึ่งนะครับไม่เกี่ยวข้องเลยฮะหลังจากสิบเจ็ดเมษายนหกสองเนี่ยก็มาเป็นเลมาเป็นเลขานุการกรมมาเป็นผอ.สำนักแผนแล้วมาเป็นรองเลขาธิการก็ไม่ได้รับมอบหมายให้กำกับดูแลจึงนั้นพี่ไม่มีอำนาจใดๆทั้งสิ้นที่เกี่ยวข้องกับกับคลิปแรกที่จะมาจะไปเป็นเทวดาได้
พันตำรวจเอกประทีปชี้แจงกรณีมีภาพถ่ายยืนคู่กับนายวรัตพล บอกเคยเจอกันสองครั้งค่ะ ครั้งแรกนายวรัตพลนำเอกสารมาหารือเกี่ยวกับการจดทะเบียน และครั้งที่สองนายวรัตพลนำขนมไหว้พระจันทร์มาให้ ซึ่งก็รับไว้ โดยภายในกล่องเป็นขนมจริง และไม่ได้รับไว้คนเดียว แต่ว่านายวรัตพลนำมาให้คนอื่นในสคบด้วยส่วนบุคคลที่พามาพบเป็นอดีตลูกน้องที่อยู่ในกองคุ้มครองผู้บริโภค ซึ่งลูกน้องคนนี้เคยอยู่หน้าห้องผู้ใหญ่หลายคน และลูกน้องเป็นคนถ่ายรูปที่ยืนคู่กับนายวรัตพลที่ถูกเผยแพร่ออกไป จึงคาดว่ามาจากคนนี้แหละค่ะ
สำหรับคุณพอเนี่ยนะครับพี่ยืนยันว่าพี่ไม่ไม่มีความไม่เป็นการรู้จักเป็นการส่วนตัวนะครับเขาไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวเขาก็มารู้จักตอนที่เขามาถ่ายรูปกับพี่ตอนยื่นหนังสือนะฮะครั้งแรกพี่เจอคุณพอสองครั้งนะครับครั้งแรกเมื่อสิบสามมิถุนายนหกหนึ่งนะครับที่คุณพอมายื่นขอหารือแล้วก็มีการถ่ายรูปกับเรานะยืนยันว่าหนังสือฉบับนั้นเป็นหนังสือขอหารือนะครับไม่ใช่หนังสือขออนุญาตหรือหนังสือที่รับรองจริยธรรมคุณธรรมใดๆทั้งสิ้นนะครับส่วนครั้งที่สองนะครับคุณพอเอ่อมาเรื่องของเทศกาลไหว้พระจันทร์ปีหกห้าถือถุงใบเล็กๆสีเขียวๆเอ่อเป็นถุงขนมไหว้พระจันทร์จากโรงแรมบันยันทรีนะครับเป็นถุงเล็กๆยืนยันว่านั่งด้านในคือขนมไหว้พระจันทร์
พันตำรวจเอกประทีปกล่าวว่าขอให้ตั้งข้อสังเกตว่าครั้งแรกบริษัทดิไอคอนมีเจตนาจะจดทะเบียนขายตรงเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่สคบตอบว่าไม่เข้าเกณฑ์ในช่วงที่ตัวเองเป็นผอ.กองคุ้มครองผู้บริโภคก็ได้ส่งเรื่องไปยังสามหน่วยงานซึ่งมีเพียงอย.ที่ตอบกลับว่านายวรัตน์พลมีการโฆษณาสินค้าเกินจริงแต่ไม่ได้ติดตามว่ามีการดำเนินการใดต่อหรือไม่เพราะตอนนั้นพ้นจากตำแหน่งในเวลาต่อมาส่วนรายการสินค้าที่จดทะเบียนจะเพิ่มรายการสินค้าในภายหลังไม่ได้ต้องยื่นขอจดทะเบียนใหม่ค่ะ